สวัสดีทักทายวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะเจ้าเพชรสองฟ้าออกมาฝึกเช่นเดิมครับ อาทิตย์ที่แล้วก็เล่นก็ จัดมาสามแต้มครับ วันนี้ก็เล่นหลังหมู่บ้านเช่นเดิมครับพี่น้อง นี่ก็หมู่บ้านผมครับ ผมก็จะขึ้นเสาเนี้ยครับพี่น้อง เสานี้แหละ เพชรสองฟ้าตอนนี้ก็มีเชลยรวมอยู่สิบ สิบตัวครับพี่น้อง อ่าครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เช็ค นกก่อนครับผม
นั่นแหละครับพี่น้องก็ได้ใส่ไว้นะใส่ไว้เสานี้ครับ มีนกป่าขันอยู่ในหมู่บ้านนะครับหนึ่งกุกเสียงเล็ก บินกลางครับตัวหนึ่ง นี่ครับ อ้าวยังไงรอชมครับ นี่ครับ มีคารมด้วยนกตัวนี้ รอนกฝึกขันกันเลยน้องยังไม่หันฝนก็ตกไปปล่อย โอ้ตีบนแล้วตัวนี้ตีบนแล้ว โอ้บนไปฝั่งไหน อะ อ่า อยู่ใกล้นี่พี่น้อง เอา ไปหานกต่อไป
นู่นนกต่ออยู่นกฝึกอยู่นู่นน่ะไป นู่นน่ะไป เออ ใจหรือเปล่า มาแล้วพี่น้องมาแล้ว แม่มของสายไฟ เป็นที่ทำการเรียบร้อย มึงอย่าจื้อบัดนี้ มาได้จานปองเลยอ่ะ เรียบร้อยวะบักที่หนึ่ง โอ้ตาย สงสัยแต่เขาไปเอาไม้ อยู่บ้านแล้วอีกไม้หนึ่งแหละพี่น้องมาเอา แหม ปกติก็ตกปอกตกปอกดิ หาจูรู อย่าจื้อบาทเนี่ย โอ้ออกด้วย เกือบบ่ฟ้ามันสิบ่ออก <laughs> เอ้ย ตกใจหมดแล้วพี่น้อง เป็นที่ทำการเรียบร้อย เจ้าเสียงเล็ก อ้าว โอ้ อ่ะ แต้มที่สิบเอ็ด เรียบร้อยครับผม โอ้สร้อยคอเล็กดีครับพี่น้อง เสียงเล็กครับตัวนี้ เจ้า เพชรสองฟ้าก็จัดให้ครับแต้มที่สิบเอ็ด นกฝึกครับผม เป็นที่เรียบร้อย เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้ปีนเสาไฟแล้วพี่น้อง <laughs> เกือบได้ปีนเสาไฟ เอาปกไว้ก่อนพี่น้องนกฝึก ยังไม่ชิน ยังตื่นอยู่ยังตื่นอยู่ ยังตื่นอยู่ยังตื่นอยู่ เอาละครับผม กำลังคึกครับ อืม ครับพี่น้อง อืม อ่ะ นี่ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับผมเสียงเล็ก อ่ะ ไม่มีอะไรดีครับพี่น้องสำหรับปีกสวยอยู่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ต่อเลยกันครับผม เอาครับพี่น้องคลิปนี้ไม้สองนะครับผมก็ขึ้นได้แป๊บเดียวก็ฝนตกปล่อยๆแล้วครับพี่น้อง ก็ใส่นกไว้ก็คงจะได้ลงครับตอนนี้ก็ไม่ไหวครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง ติดไม้ไว้ด้วยเดี๋ยวไม้พังครับ ครับผม คลิปนี้ผมกับเจ้าเพชรสองฟ้าก็จัดมาได้แค่หนึ่งแต้มครับบรรยากาศไม่ดีฝนตกครับผม ก็คงจะเข้าบ้านแล้วครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับผม